สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบไมค์บลูทูธไร้สายของเรานะคะ ซึ่งจะทำการใช้งานในการถ่ายคลิปวิดีโอการสอนนะคะ อ่าทีนี้เราจะมีไมค์อยู่สองตัวนะเดี๋ยววันนี้จะทดสอบตัวหนึ่งก่อน คิดว่าใช้ ใครมีความรู้นะคอมเมนต์มาก็ได้ ถ้าเรามีไมค์ตัวเนี้ยสองตัว คือมันให้มาเป็นชุดอะสองตัว เราใช้พร้อมกันสองตัวเนี่ยคลื่นมันจะชัดไหมหรือว่ามันจะแย่งกันไหมนะเดี๋ยวเราดูระยะมันก่อน อันนี้ก็ระยะ อ่าเดี๋ยวกะประมาณนะอันนี้ประมาณหนึ่งเมตรสองอ่า ระยะนี้ประมาณห้าเมตรนะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงอ่าอันนี้ก็ซื้อมาชุดละสามร้อยกว่าบาท ตรงนี้ถ้ากะระยะทางน่าจะประมาณสิบเมตร เดี๋ยวจะลองระยะดูว่า เสียงมันจะชัดที่ระยะประมาณเท่าไหร่ เพราะเราจะต้องใช้ถ่ายคลิปในสนาม อ่า อันนี้อ่าระยะนี้น่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าช่องละห้าพอดีสิบยี่สิบโอเค ระยะ ระยะ ระยะนี้ประมาณยี่สิบเมตร อ่ายี่สิบเมตร คิดว่าเวลาถ่ายคลิปไกลสุดก็น่าจะประมาณนี้ยี่สิบเมตรนะคะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบดูเสียงคลิปว่ามันเสียงชัดเจนเสียงดังฟังชัดไหม กับระยะไกลสุดที่เราจะเดินในสนามก็น่าจะประมาณนี้ ยี่สิบ เมตรนะคะ โอเค แต่ที่ที่กังวลคือแบตเตอรี่นะคะ <laughs> แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของไมค์บลูทูธเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ อันนี้เราชาร์จมาก็ชาร์จประมาณสักสองชั่วโมงนะคาดว่าพอตอนใช้งานจริงก็จะชาร์จทิ้งไว้เป็นเป็นคืนไปเลยนะ ก็จะชาร์จทั้งสองตัวนะ อันนี้ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวจะไปเปิดดูคลิปว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะ ก็ในการถ่ายคลิปของเราก็จะใช้ไมค์สองตัว ตัวหนึ่งก็อยู่ที่ที่เราอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ที่เด็กนะ เวลาเดินเนาะ เวลาเด็กตอบเด็กอะไรนะ ก็จะอาจจะมียื่นให้ยื่นให้นะ ก็เดี๋ยวดูแก้ปัญหาตรงหน้างานอีกทีนะว่าไมค์สองตัวเนี่ยมันจะชัดไหม เราลองขยับไปอีกนิดนึง อ่าถ้ามากกว่า ยี่สิบ เมตร อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นะเพราะช่องนี้ บวกขึ้นมาอีกห้า อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ไปอีกนิดนึง อ่าเรามาถึงหน้าห้องสมุดก็ประมาณ สามสิบ เมตรนะ คิดว่าอันนี้น่าจะยากแล้วล่ะ น่าจะยากแล้วล่ะ สามสิบ เมตร น่าจะ ไม่น่า ไม่น่าจะได้ยินนะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดคลิปดูว่าเสียงมันยังไง คุณภาพของเสียงมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปดู ความทนทานของแบตเตอรี่ ไมค์บลูทูธอีกทีนะ โอเค สำหรับไมค์ตัวนี้ก็ซื้อออนไลน์นะคะใน แอปต่างๆทั่วไปมีหมดนะคะ ไม่ได้บอกยี่ห้อนะก็ราคาประมาณ มีตัวเสียบอะแดปเตอร์นะเขาเรียกอะแดปเตอร์ใช่ไหมเสียบกับตัวต่อโทรศัพท์ แล้วก็มาอีกสองตัว อ่า โอเค ชุดหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท ไม่รวมขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องแยกนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าเสียงมันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปไปได้ประมาณสี่นาทีกว่านะ โอเค โอเค